สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป EP ที่ 36 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปก็จะไปจีบสาวเช่นเคยนะครับผมซึ่งจะเป็นน้องดีมคนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนก็ขวัญใจพี่ท็อปเองนะครับผมเฮ้ยไม่ได้ต้องขวัญใจมหาชนนะครับบอกเลยสาวคนนี้นี่ขวัญใจมหาชนช่องพี่ท็อปจริงๆบอกเลยก็นะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับจะไปจีบน้องดีมกันต่อนั่นเองซึ่งนะครับคลิปนี้น่าจะต้องต่อจากคลิปที่แล้วเลยเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับน้องดีมนะครับผมบอกพี่ท็อปว่าจะเป็นแฟนเลยไหม บอกเลยคลิปที่แล้วท้ายคลิปนะครับไปหาดูกันได้น้องดีมถามพี่ท็อปนะว่าแบบจะเป็นแฟนเลยไหมบอกเลย EP นี้พี่ท็อปต้องไปผสมพันธุ์เฮ้ยไม่ใช่ไปสานสัมพันธ์ต่อนะครับทุกคน บอกเลยไม่รู้ว่าจะได้เป็นแฟนตอนไหนเหมือนกันนะครับสำหรับสาวสวยคนนี้ซึ่งนะครับตอนนี้บอกเลยพี่ท็อปนี่มีของที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟมาด้วยนะครับทุกคนบอกเลยคลิปนี้นี่โอ้โหเอาของแบบใหม่ๆไปจีบสาวนะครับทุกคนสาวรักสาวหลงแน่นอนเสื้อตัวนี้ก็ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับและก็บอกเลยว่า EP นี้พี่ท็อปก็ขึ้น rank แดงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ rank แดง2ดาวเนาะแต้มก็ 3,800 นะครับผมโอ้โหบอกเลยดันโคตรไวและก็นะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเล่นกับน้องดีมเลยดีกว่าเนาะและก็ครับผมสำหรับท่าทางใน EP นี้พี่ท็อปก็จะเอาไปตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ท่าปักธงของแท้เช่นเคยนะครับผมและก็จะเป็นพวกท่า skin ปืนต่างๆเนาะพวกกอทรงกอซ่าแบบว่า M4A1 อะไรงี้นะครับทุกคนเราจะเอาไปลง rank กันนะครับผมเอาไปจีบสาวด้วยนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมชวนน้องดีมไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนและก็ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนเดี๋ยวชวนน้องดีมไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน let's go ครับผม มาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะ เฮ้ยมาอย่างไวแล้วคือขึ้น rank master แล้วเฉย อะไรวะเนี่ยพ่อหนุ่มที่ไหนแบกปะเนี่ยเศร้าวะทุกคนดีมเขาขึ้น rank master 1ดาวแล้วนะครับเปิดไมค์คุยก่อนละกัน เฮ้ยฮัลโหลเธอ
หึ
เฮ้ยเธอใครแบกไป rank master เนี่ย
สุ่มแชทโลก
ใช่หรอเฮ้ยเกินไปปะเนี่ย
ทำไมอ่ะมันขึ้นไวเหรอ
เฮ้ย ใช่ไวจัดเลยพ่อหนุ่มที่ไหนแบบแบกปะเนี่ย
<laughs> ไม่มีอ่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่าหนุ่มไหนแบกเปล่า
รอหนุ่มข้างๆแบกอยู่
เยสเอาว่ะงั้นเดี๋ยวเราแบบไปเล่นกันเลยโอเคเปล่า
ได้เอาดิ
เธอไหวแน่นะ
ชัวร์
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเธอต้องแบกเราเว้ยเธอแรงสูงกว่าเราอีกอ่ะ
อ้าวเธอต้องแบกเราดี
ไม่ได้เธอต้องแบกเราเนี่ย EP ที่แล้วเธอก็แบกเราเนี่ย
อืมอีพีเธอก็แบกเราบ้าง
โอ้โหเศร้าว่ะแต่ว่าเราคงแบบสู้ไอ้หนุ่มแบบที่แบกเธอขึ้นแบบโอ้โห master ไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยเธอเก่งอยู่แล้วไป
โอ้โห ไม่มีปฏิเสธด้วยโอ้โหเศร้าว่ะโอเคเธองั้นเดี๋ยวไปเจอในเกมโอเคปะ
Nope.
อืม
โอเคครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันในเกมนะครับผม Let's go ทุกคน
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกับสาวสวยแล้วนะครับผมโดดไปที่หอนาฬิกาก็แล้วกันนะครับทุกคนพอดีว่าพี่ท็อปอยากบวกนะไม่รู้ว่าหอนาฬิกาจะมีตี้ตามมาหรือเปล่านะจ๊ะ ล่อนไปเลยล่อนไปเลยล่อนไปเลย น่าจะมีสัก 1-2 ตี้นะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหนี่สาวสวยของผมนี่สาวสวยนี่ขวัญใจมหาชนบอกเลยคนคนนี้ หาปืนก่อนหาปืนก่อน
Nope.
เฮ้ยฮัลโหลเธอแย่งปืนทำไมเนี่ย
เอ้ย แล้วเธอมาลงทำไมเล่า
เอาเธอแย่งปืนเนี่ยเธอแย่งปืนไม่พอแย่งคิวด้วยเนี่ย
ยังไม่แย่งเลย
หัวโยก เนี่ยเธอจะแย่งคิวเราอ่ะ
แต่เธอร้านเรา
เฮ้ยเธอที่เธอมีตัวน่ะ
Nope.
ไหนอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่อยู่ไหน
ใช่เหรอมันอยู่ในบ้านเนี่ยนั่นหลังไอ้สวยงาม นี่ไงนี่ไงขวัญใจมหาชน เธอ
ว่า
มีคำถามมีคำถาม
มีอีกแล้ว
ใช่มีโอ้โหบอกเลยมีแบบมีทุกคลิปอะแต่ว่านั่นแหละเนี่ยอันเนี้ยขอถามก่อนได้เปล่า
อ่ะฮะ
ไอ้คลิปที่แล้วอะตอนท้ายคลิปอะเธอจำได้ปะ
จำอะไรอ่ะ
ตอนท้ายคลิปไงที่เธอพูดนะเธอจำได้ไหมเนี่ย
อุ๊ยมีคน หัวโยกหนึ่ง
เย็ด เฮ้ยมันไม่ตายเธอมันไม่ตายอ่ะบนป้อมอ่ะมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยตายเฉยอะไรวะ อะไรวะ
เอ้าข้างหลังยิงมันเปล่า
ไม่รู้อ่ะไม่เราได้คิวอ่ะเธอ
อ๋อเหรอ
ใช่ งงว่ะตายได้ไงวะเออนั่นแหละเธอเรามีคำถามเว้ย
ว่า
ก็คือแบบตอนท้ายคลิปอ่ะ EP ที่แล้วเธอพูดว่าไงนะ
จำไม่ได้
เฮ้ยเอาดีๆเธออย่าลืมดี
พูดว่าอะไรนะ จำไม่ได้
เออตอนท้ายคลิปอ่ะเธอพูดว่าอะไรนะ EP ที่แล้วอ่ะ
อืมพูดอะไรดี
เออนั่นแหละเธอนึกให้ออกดีนึกให้ออกดีตอนท้ายคลิปอะพูดว่าอะไร
แล้วทำไมจะมาทวงอะไร
ไม่ใช่ก็มาถามไงแบบเธอพูดอะ EP ที่แล้วอะเธอพูดว่าอะไรนะ
ทำไม
เราแบบเรา
จะเป็นหวานใจเหรอ
อะไรนะอะไรนะ
จะเป็นหวานใจเหรอ
เฮ้ยแต่ว่านั่นแหละเธอพูดว่าอะไรล่ะ EP ที่แล้วอ่ะ
จำไม่เห็นได้เลย
โอ้ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อนั่นแหละโอ้โหเนี่ยพูดแล้วแบบทำไม่ได้เนี่ย
นี่อุตส่าห์เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมันแล้วเนี่ย
ไหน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  ไหนวะ ไหนวะ
เนี่ย
ไหน
เอ้าไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น เห็นแต่ขาเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยคนโอ้โหคนโกหกปิ้นป้อน
อ่ะ โอ้โหอุตส่าห์เปลี่ยนมาเนี่ยคอฟฟี่เนี่ย
ไม่เห็นไม่มีเนี่ยไม่เห็นมีเลยเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่เชื่อแล้วเนี่ยคนโกหกปิ้นป้อน
ปิ้นป้อนอะไร
ปิ้นป้อนไงโกหกไงแบบโกหกว่าเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงไง
เปลี่ยนแล้วแต่เราไม่เห็นของเธออ่ะ
ไม่เชื่อ โอ้ ของเราเราไม่ได้เอามาไง
อ่ะ
แต่นั่นแหละแบบเธอปิ้นป้นอ่ะไม่เชื่อแล้วว่า
อืมไม่มีเป็นป้อนอะไร
โอ้จบแล้วเรื่องหวานจงหวานใจจบแล้วจบหมดแล้ว ไม่มีแล้วบอกเลยความรักที่หลงเหลืออยู่
โอ้โหงั้นตายเลยดีกว่า
อุ้ย
ไม่อยู่ละ
ไม่แต่เธอโกหกอ่ะ
โกหกอะไร
เธอโกหกว่าเธอเอาสัตว์เลี้ยงมา
เอามาจริง
ไม่เชื่อมันไม่เห็นไงมันไม่มีอ่ะเออมันไม่มีอ่ะ
ๆอืม
โอ้
ทำไมอ่ะ
ท้อเลย เธอโกหกเราไง ไปละไปหาแบบตัวยิงแล้วทิ้งเธอละ
อ้าว
โอ้โห
ได้
เรื่องเมื่อวานก็ลืมเรื่องเมื่อวานก็ลืมโอ้โหอะไรอ่ะ
ไม่เรื่อง โอ้ยเราพูดกันกี่ประโยคอะใครจะไปจำได้
โอ้โหตอนท้ายคลิปไงเธอ เฮ้ยเธอมันชุบเพื่อนอ่ะ เอาตายคู่เลย เราตึงไหมเธอ
อืม
ตึงปะ
มั้งตึงแหละตึงอยู่
โอ้อะไรอ่ะโอ้โหเนี่ยไม่เต็มใจตอบเลยอ่ะ
อืม ก็ดูเธอว่าเราปิ้นป้อนอะ
เอาก็เธอบอกเธอเอาสัตว์เลี้ยงมาแต่เราไม่เห็นน่ะ
เธอไม่ได้กดมองเห็นหรือเปล่า
ไม่ใช่มันกดมองเห็นนั่นแหละแต่ว่าเธอไม่ได้เอามาไงเราก็เลยไม่เห็นน่ะ
มวยแก
ไม่ได้มั่วแต่เธอแบบเธอไม่ได้เอามาเนี่ย
ไม่เอามาแล้วใครจะเอานกมาแล้ว
เราไง
อุตส่าห์
เอาถ้านกมันก็อยู่บนฟ้าไม่ใช่หรอมันก็ต้องอยู่บนหัวไม่ใช่หรอ
ก็ skill นกไงแต่เอาตัวละครสัตว์เลี้ยงนี้มา
โอ้ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วเนี่ยโกหกปิ้นป้น
ปิ้นป่นอะไรเราปิ้นป้อนดิ
เออนั่นแหละปิ้นป้อน คนบ้าอะไรโกหกว่าเอาสัตว์เลี้ยงมา
เฮ้ยคนบ้าอะไรไม่มีตาเลย
อุ๊ย เจ็บจี๊ดว่ะ
ไม่เล่นด้วยแล้วยิงคนดีกว่า
จบเกมนี้ ไม่เดี๋ยวนะจบเกมนี้นี่บล็อก IG แล้วนะ
ได้รู้เรื่อง
อุ๊ย อุ๊ย โอ้โหเกินไปปะเนี่ย จบเกมนี้เดี๋ยวไม่ไปหาที่บ้านเลยนะ
อ้าว
ไปหาคนแบบเซิร์งต่อไปหาคนเซิร์งต่อมันไม่มีคนเลยอ่ะแบบวิ่งแบบทั้ง map แล้วเนี่ย
อืมอืมมี
ไหน
เนี่ยขับรถมาแล้ว
โอ้โหรถยังยิงยังไงให้แตกเนี่ย โอ้ดาว เธอรอเพื่อนมันรอเพื่อนมันเพื่อนมันต้องอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยเธอตึงๆแบบเราเนี่ยเป็นหวานใจเธอได้ยังเนี่ย
อยากเป็นหรือยัง
โอ้มันก็อยากเป็นอยู่แล้วแต่ว่านั่นแหละแบบเธอ เนี่ยเมื่อไหร่เธอจะแบบ จะบอกว่าเป็นได้อะไรเงี้ย
อืมแล้วเมื่อไหร่เธอจะเชื่อใจเรา
โอ้โหขนาดสัตว์เลี้ยงเธอยังโกหกเลยว่าเอามาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวส่งให้ดูเลย
โอ้เศร้าอ่ะโกหกแม้กระทั่งแบบคำว่าเอาสัตว์เลี้ยงมา
นี่โกหกที่ไหนแล้ว
โกหกทุกที่นั่นแหละ
เนี่ยแค่นี้ก็ไม่เชื่อใจ
ไป อะไรนะ
แค่นี้ก็ไม่เชื่อใจ
แล้วเอาอะไรไปเชื่อใจอ่ะไม่เห็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เฮ้ยเธอ มันบอกว่าปกป้องมันบอกว่าปกป้องเราเว้ยดูดิปกป้อง Lose Easy
อืม เพราะว่าเธอโดนล่าไง
ใช่หรอ เธอจ่อมันจ่อมันเธอจ่อมัน สวยงาม นี่แหละรักแท้ มันมีอีกเธอมันมีอีกมันอยู่แถวๆนี้แหละ
นะ
เธอมันอยู่นี่มันอยู่หน้าเรา
อือฮึ
ผู้สาวแบกผู้บ่าวอะไรอะผู้ชายคนนี้ให้แบบ ผู้สาวแบกอ่ะ เฮ้ยเธอ
อุ้ย มันเป็นลูกไอเนี่ย เออ
ไปหวานครับเนี่ยมาทำแบบ
นี่
เขาเรียกว่าอะไรนะว่าที่หวานใจใช่ไหมเธอ โอ้โหแหมเอ้ย
ใช่แล้ว
มึงทำอะไรเนี่ย นี่เธอเราชุบแบบคนรวย มึงทำอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยฮะ
ไอ
โอ้โหดีนะเธอหัวใจแบบโอ้โหหัวใจแบบยังอยู่กับที่เมื่อกี้โอ้โหตกใจนะว่าแบบจะหายไปอยู่ตาตุ่มแล้ว
ไอ
ว้าวุ่นเลย เออว้าวุ่นเลยเจอตัวนี้แบบโอ้โหเหลือคนเดียวซะด้วย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เนี่ยรอบนี้เธอแบกเราจริงๆด้วย
เอ้ยของแท้ไงเขาเรียกว่าแบกแบบว่าที่หวานใจแบกว่าที่หวานใจ เรามันตัวตึงแบบเรามันของแท้อยู่แล้วอ่ะเฮ้ยเราอยากได้แบบไอเนี่ยไอตัวนี้มันมีปืนอะไรวะเนี่ย
อืม
ปืนลูดปะ
M14
ไอปืนลูดอ่ะอ๋อไม่ใช่อุ้ยนี่ไง
MP5
นี่ไงเวล2ด้วยเฮ้ยเอ้าทิ้งสกาเวล3เฉยอะไรวะเนี่ยอีหยังเนาะนี่ เกมมันบั๊กเกมมันบั๊ก ไปต่อเธอไปต่อไปต่อไปต่อ
และไอตัวนี้เขามานั่งหลบอะไรทีนี้เนี่ย
เออนั่นดิงงเหมือนกันน่ะมาได้ไงวะน่ะ มันนั่งอยู่ได้ไงอ่ะทั้งๆที่แบบเรายิงกันเกือบตายอ่ะ
<laughs>
แต่ดีแล้วเธอที่แบบมันไม่ยิงเราเมื่อกี้ ไม่งั้นแบบไม่ได้เกิดบอกเลยไม่ได้เกิดเล่นใหม่อ่ะโดดใหม่อ่ะ
ใช่
ไหนคนวะเธอไม่เห็นคนเลยอ่ะ
อืมไปพีคไหม
เนี่ยไปพีคเนี่ยกำลังไปมันโหวงเหวงมากเลยนะแถวเนี้ยแบบโหวงเหวงแบบ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีเราไง
อุ้ย เดี๋ยวนี่เธอนี่ท่าใหม่ท่าใหม่เฟี้ยวปะเฟี้ยวปะ
เฮ้ย ไม่อยากได้
พ่อให้มา พ่อให้มาพ่อให้มาเธอนี่เธอพ่อบอกว่าเธอต้องมาเป็นแบบเป็นหวานใจเราก่อนเดี๋ยวพ่อแบบส่งให้ทุกอาทิตย์เลย
แล้วขอให้ลูกสะใภ้ไม่ได้เหรอ
เออนั่นแหละพ่อบอกแล้วแบบถ้าเป็นลูกสะใภ้เดี๋ยวส่งให้ทุกอาทิตย์เลย
เฮ้ย
ดีป่ะดีป่ะเฮ้ยก่อนจะดีด้านหน้ามันยิงกันอยู่เธอ
ดี
เอ้าไม่ใช่คนนี่หว่า มันอยู่ไหนวะเนี่ย
หาไม่เจอ อ๋อก้อนหินเธอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันตึงด้วยเธอมันตึง เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ผมตุย อะไรกันครับเนี่ย มันแรงเกินปุยมุ้ยปืนไอ้บ้าเนี่ยโอ้โห เวอร์เกินเมื่อกี้เห็นไหมท้ายคลิปอะน้องดีมแบบขำยับเลยอะโอ้โหท้อไปทุกคน EP นี้ผมแบกสาวไม่สำเร็จว่ะเดี๋ยวไปคุยกับน้องดีมหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผม Let's go ทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กับน้องดีมแล้วนะครับผมเปิดไมค์คุยก่อนละกันนะจัดไป เฮ้ยฮัลโหลเธอ
หืม
เราแบกเธอไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
โอ้เศร้าอ่ะโอ้โหพลาดอะเมื่อกี้ เธอแล้วเมื่อกี้ตอนท้ายเธอร้องไห้ทำไมอ่ะ
ใครร้อง
เธอร้องไห้ไงเราได้ยินเสียงฮือๆอ่ะ
เราตลกที่เราปกป้องเธอไม่ได้
โอ้ย
ขำไม่ใช่
ใช่เหรอ
อืม
แน่แท้ปะเนี่ยแน่แท้ปะเนี่ย
เฮ้ยมันสวยจังเลยอ่ะ
ท่าใหม่เหรอท่าใหม่เหรอ
ใช่
นี่ไงพ่อบอกว่าเนี่ยให้เธอมาเป็นลูกสะใภ้เนี่ยเดี๋ยวแบบเขาส่งให้ทุกอาทิตย์แบบรายสัปดาห์เลยอ่ะ
เคย
เออแบบของแท้ไงของแท้ไงเดี๋ยวพ่อบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเอาดีมาเป็นลูกสะใภ้เนี่ยเดี๋ยวส่งให้แบบทุกอาทิตย์เลย
<laughs>
เออแล้วแบบเธอไม่สนใจแบบจะเป็นลูกสะใภ้พ่อเราเหรอ
อืม มีข้อเสนอพิเศษอีกไหม
อุ้ยมันก็โอ้ยหลายอย่างไงนี่ไงก็ได้เราแบบได้เราเป็นหวานใจด้วยไง
นี่
เออนี่ไงพิเศษพอปะพิเศษพอปะ
อ่ะฮะพิเศษละหนึ่ง
เออแล้วแบบเธอไม่แบบไม่สนใจแบบไม่แบบไม่ว้าวุ่นบ้างหรอ
เริ่มหวั่นแล้ว
ใช่เปล่า
อืม
จริงปะเนี่ย
จริง
เธอแต่เราเซ็งอ่ะเราแบบโอ้โหเราตายโง่มากเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรมันแค่เกมเดี๋ยวเล่นใหม่
ใช่เหรอขนาดโอ้โหวันก่อนเธอโดนรีแรงเธอยังแบบแทบจะมาแบบสานสัมพันธ์กับเราใหม่เลยเนี่ย
<laughs> เราแกล้งเฉยๆเธอ
ใช่เหรอแกล้งอะไร มันสมจริงเกินไปนะเธอ
ก็หยอกเล่นไงอยากรู้ว่าจะรู้สึกยังไง
โอ้โห อะไรนะ
ก็อยากรู้ว่าจะรู้สึกยังไงถ้าพูดแบบนั้น
โอ้ว้าวุ่นเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้มากงมาแกล้งอะไรโอ้โหเนี่ยโอ้โหเธอแบบงอนเราแบบโอ้โหเราแบบว้าวุ่นอยู่ทุกวันเลยเนี่ย
จริงเปล่า
ใช่แต่ว่านั่นแหละเธอแบบไม่สนใจแบบ มาเป็นแบบหวานใจแบบเราเหรอ
อืม
สนใจไหมเธอ
ข้อเสนอดีนะแต่ขอคิดก่อนได้ไหม
อะไรนะ
ขอคิดดูก่อนได้ไหม
โอ้คิดอะไรอีกนานไปแล้วเนี่ยนานไปแล้วเนี่ยเป็นเดือนเดือนแล้วเนี่ย
เราเล่นตัวหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้เศร้าเลยเนี่ยคนดูแบบก็รอเนี่ยแบบเมื่อไหร่เนี่ยคนดูถามแบบพี่ท็อปเมื่อไหร่แบบจะเป็นแฟนกับพี่ดีมเนี่ยเออ
มีคนลุ้นกับเราได้วยเหรอ
แบบลุ้นแบบโอ้โหเป็นแบบ cinema เลยอะเธอ
<laughs>
มันนั่งเฝ้าจอเป็น big cinema แบบโอ้โหตอน 4 ทุ่มอะ
นี่รอก่อนขอคิดดูก่อน้
โอ กว่าจะเป็นหวานใจนี่โอ้โหกี่ปีเนี่ยเธอ
เอาแต่เราก็คุยกับเธอคนเดียวนะ
โอเคโอเคได้งั้นเดี๋ยวเราปิดไมค์แป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยด้วยโอเคเปล่า
ครับ
โอเคจ้าโอเคทุกคนก็นะครับผม EP นี้ยังไม่ได้น้องดีมเป็นแฟนเนาะก็น้องดีมบอกว่าขอเก็บไปคิสก่อนนะครับผมก็รอให้น้องดีมคิสไปนะครับทุกคนแล้วก็ครับผมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมและก็ครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว